มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กบ้านอุปถัมภ์เด็กภายใต้การบริหารงานของครูหยุยและครูพี่เลี้ยงอีกหลายคนบ้านอุปถัมภ์เด็กแห่งนี้มีเด็กในความดูแลกว่า หกสิบ คนมีตั้งแต่ ห้า ขวบจนถึง สิบแปด ปีต่างคนต่างที่มาบางก็ถูกทอดทิ้งครอบครัวมีฐานะยากจนเร่ร่อนหรือมาจากครอบครัวที่มีพ่อแม่ติดคุกทางมูลนิธิก็จะรับน้องๆที่มีปัญหาดังกล่าวมาอยู่ในความดูแลให้ที่อยู่อาศัยอาหารการกินและการศึกษาเพื่อเป็นกำลังสำคัญและอนาคตของชาติในวันข้างหน้าจากจำนวนน้องๆที่เพิ่มขึ้นทำให้ทางมูลนิธิต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวโครงการเติมน้ำใจให้ชีวิตกับ Summit Corporation โดยคุณณัฐพล จุฬางกูรกรรมการบริหารบริษัท Summit Corporation ร่วมมอบทุนทรัพย์สมทบทุนค่าใช้จ่ายสำหรับมูลนิธิได้นำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาการศึกษาของน้องๆต่อไป